มาพบกันในคลิปนี้ หัวข้อที่สองที่เราติดค้างกันไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพจประกันสั่งได้ by Nuay ThaiLife มาพบกันในคลิปนี้ หัวข้อที่สองที่เราติดค้างกันไว้ค่ะ ภัยจากการอายุยืนยาวเกินไป คนเรานะคะ จะมีสามวัยค่ะ วัยพึ่ง วัยเพียร วัยพัก วัยพึ่งก็หมายถึงวัยที่ยังต้องพึ่งพาพ่อแม่ ยังไม่สามารถที่จะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพได้ ส่วนวัยเพียรก็คือวัยทำมาหากินวัยผู้คนที่กำลังทำงานค่ะ วัยนี้เป็นวัยที่สำคัญที่จะมีการวางแผนการเก็บออมเพื่ออนาคตในวัยเกษียณของตนเองค่ะ แล้วก็วัยพักก็หมายถึงวัยที่เกษียณแล้วหยุดพักไม่ต้องทำงานเพื่อการเลี้ยงชีพต่อไป เรามาดูในวัยเพียรกันนะคะ วัยเพียรจะต้องมีการเก็บออมวางแผน มีการสร้างอนาคตของตนเอง เก็บออมเพื่อวัยเกษียณ เรามาดูว่าตัวแทนทุกๆท่านนะคะ จะต้องไปพูดคุยกับผู้มุ่งหวังแบบไหน ในหัวข้อภัยจากการมีอายุยืนยาวเกินไปค่ะ อ่า ถ้าสมมตินะคะ ตอนที่ทำงานเป็นวัยเพียรเนี่ย ตอนนี้อายุสามสิบ เราจะต้องเก็บเงินอีก สามสิบ ปี เพื่อเก็บไว้ใช้ในวัยเกษียณ ให้สำหรับคนแก่ที่ใจดีหน้าตาคล้ายๆเราหลายอีกสิบปีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเรา มีค่าใช้จ่ายหลังเกษียณจากอายุ หกสิบ ถึงอายุ แปดสิบ ปี ก็คือ ยี่สิบ ปีถูกต้องไหมคะ ตอนนี้ถ้าอายุ สามสิบ อ่าเรายังมีเวลาทำงานอีก สามสิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยก็คือช่วงเวลาที่เราจะต้องเก็บออมเพื่อไปให้คนแก่ที่ใจดีหน้าตาคล้ายๆเราใช้นะคะ หลังจากปีที่ หกสิบเอ็ด ถึงปีที่ แปดสิบ ค่ะ ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตในแต่ละวันสมมตินะคะ ห้าสิบ บาทต่อมื้อ วันหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นหนึ่งเดือนก็เท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ถ้าหนึ่งปีก็คือ ห้าหมื่นสี่พัน บาท ถ้าสมมติว่าเราจะเก็บไว้ใช้หลังเกษียณจาก หกสิบ ปีถึง แปดสิบ ปี ระยะเวลาก็เท่ากับ ยี่สิบ ปี ถ้าเราเก็บปีละ ห้าหมื่นสี่พัน บาท เราจะมีเงินเก็บไว้ใช้ยามเกษียณเท่ากับ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทค่ะ นี่ก็คือเราเริ่มต้นเก็บตั้งแต่ตอนอายุ สามสิบ นะคะ แล้วครบตอนอายุ หกสิบ เราจะมีเงินไว้ใช้ตอนเกษียณ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทค่ะเฉลี่ยแล้วนี่คือตัวเลขที่ตัวแทนทุกๆท่านจะต้องนำไปเขียนแล้วก็อธิบายให้กับผู้มุ่งหวังรับทราบตรงนี้นะคะ จะได้มองเห็นภาพนะคะ เราก็ค่อยๆเขียนแล้วก็ค่อยๆอธิบายไปว่าจะเก็บออมวันมื้อละห้าสิบบาท วันหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไว้ให้คนแก่ที่ใจดีหน้าตาคล้ายๆเรานะคะ ทีนี้มีคำคมที่จะมาฝากถึงกันนะคะ เขาบอกว่า วางแผนก่อนแก่ดูแลชีวิตหลังเกษียณ เกษียณอย่างมีสุข สูงอายุอย่างมีค่า มีคำคมอยู่คำหนึ่งฟังแล้วชอบมากๆเลยค่ะ ที่เขาบอกว่า มันน่าเสียดาย ตายไปแล้วยังใช้เงินไม่หมด สุดแสนจะรันทด เงินหมดแล้วยังไม่ตาย อันนี้ก็คือภัยของการที่มีอายุยืนยาวเกินไปค่ะ มันไม่แปลกค่ะ ถ้าเราจะอายุยืนยาว แล้วมีเงินสำหรับค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงชีพไปตลอดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต มันก็จะทำให้ชีวิตมีความสุข แล้วไม่เป็นภาระของใครต่อใครหลายๆคน ขอให้ทุกท่านนำข้อมูลตรงนี้เพื่อไปอธิบาย เพื่อไปบอกถึงภัยของการมีอายุยืนยาว ให้กับผู้มุ่งหวังฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ประสบความสำเร็จแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ